น้าแอ๊ดคาราบาวประกาศกร้าวกูจะรบกับมึง จุดกระแสคอเพลงเพื่อชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่น้าแอ๊ดคาราบาวยืนยงโอภากุลประกาศเมื่อคอนเสิร์ตล้อมวงลาคาราบาวเมื่อวันที่สามเมษายนหรือวันที่สี่เมษายนจะไม่มีการรวมวงของคาราบาวกันอีกต่อไปและแล้วน้าแอ๊ดคาราบาวก็ประกาศบนเวทีอีกครั้งหนึ่งว่าคาราบาวจะไปต่อด้วยเหตุผลอะไรนั้นเดี๋ยวไปชมกันนะครับ น้าแอ๊ดคาราบาวไปต่อขอไม่ดราม่าเหตุผลคืนคำก็เพราะกูจะรบกับมึง ก็นับว่าเป็นการจุดกระแสความน่าสนใจของคอเพลงเพื่อชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหลังจากคาราบาววงดนตรีเพื่อชีวิตระดับตำนานน้าแอ๊ดคาราบาวยืนยงโอภากุลเคยประกาศว่าจะยุบวงเมื่อคอนเสิร์ตล้อมวงลาคาราบาวสิ้นสุดลงในค่ำคืนวันที่สามเมษายนหรือตั้งแต่วันที่สี่เมษายนเป็นต้นไปก็จะไม่มีการรวมวงคาราบาวกันอีกต่อไปและแล้วน้าแอ๊ดคาราบาวก็คืนคำด้วยการประกาศบนเวทีว่าคาราบาวจะไปต่อตอนที่จะยุบวงน้าแอ๊ดคาราบาวบอกเหตุผลว่าคาราบาวเดินทางบนเส้นทางสายดนตรีมายาวนานแล้วจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ปาเข้าไป สี่สิบสาม ปีสมาชิกในวงก็สูงวัยพูดง่ายๆว่าเหนื่อยและแก่แล้วขอพอแค่นี้เข้าทำนองงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาซึ่งแฟนๆเพลงก็เข้าใจและทำใจไว้ล่วงหน้าแต่เหตุไฉนงานเลี้ยงไม่เลิกลาน้าแอ๊ดคาราบาวกลับคำคาราบาวจะไม่ยุบวงแต่พักวงเดือนเมษาเดือนเดียวแล้วคาราบาวจะกลับมาขอไปต่อด้วยเหตุผลเพราะแรงแค้นและการกลับมาใหม่ก็จะสู้กับมึงไม่รอให้สงสัยนานเจ้าตัวได้บอกแฟนๆที่เข้ามาร่วมคอนเสิร์ตอำลาว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะหยุดวงจริงๆแต่ปรากฏว่ามีเรื่องที่ทำให้แค้นเพราะทนไม่ได้กับธุรกิจของประเทศไทยที่มีเจ้าสัวไม่กี่คนผูกขาดและทำกันมานานแล้วพร้อมกับขยายความว่าด้วยอำนาจการผูกขาดของเจ้าสัวที่ทำให้น้าแอ๊ดคาราบาวขายเบียร์คาราบาวไม่ได้ทุกวันนี้เหลือเวลาอีกไม่มากนักที่จะเล่นไปเล่นที่ไหนก็บอกว่าขอเอาเบียร์คาราบาวไปขายได้ไหมปรากฏว่ามีเบียร์ยี่ห้อหนึ่งไม่ยอมบอกว่าถ้าเอาเบียร์คาราบาวไปขายจะถอนออกไปนี่เป็นเหตุผลที่น้าแอ๊ดฮึดสู้และขออย่าดราม่ากันจริงๆนั้นตั้งใจเลิกจริงๆแต่ต้องช่วยพี่เถียนไม่งั้นเราแย่แน่ลงทุนตั้งโรงงานผลิตเบียร์ไปถึง แปดพัน กว่าล้านก็ไม่ใช่เงินน้อยๆรวมทั้งเงินของน้าแอ๊ดเองด้วยและไม่ยอมให้เจ้าสัวไม่กี่คนที่ผูกขาดอยากให้รู้ว่าพวกยาจกแบบนี้จะรบกับมึง มาถึงตรงนี้ถ้าจะถามว่าเจ้าสัวคนไหนเบียร์ยี่ห้ออะไรที่ทำให้น้าแอ๊ดแค้นและประกาศให้คาราบาวแก่ๆลุยต่อไป ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าสัวเจ้าพ่อน้ำเมาคนเดียว ที่ใครๆก็รู้จักที่ให้สปอนเซอร์วงคาราบาวมาแต่ไหนแต่ไร ก่อนที่น้าแอ๊ดจะลงทุนทำเบียร์คาราบาวนั่นแหละ ส่วนยี่ห้ออะไรนั้นก็เดากันเอาเองน้าแอ๊ดเองก็เคยร้องเพลงคนไทยหรือเปล่าโฆษณาให้เชียร์จนเพลงฮิตติดหูของก็ขายดิบขายดี งานนี้มาถึงจุดของการแข่งขันธุรกิจล้วนๆมาเอี่ยวกับมนต์เพลงคาราบาว เพราะสงครามน้ำเมา จึงต้องขอให้ไปต่อนะครับพี่น้อง